รีวิว Masked Rider ห้าสิบ ปี Exhibition Thailand แลกตั๋วที่หน้างานก่อนนะครับ ตั๋วหนึ่งใบจะแถมการ์ดสุ่มหนึ่งใบครับ และนี่คือบรรยากาศภายในงานครับ ก็จะมีชุดที่ใช้ถ่ายทำ Masked Rider และชุดตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างของยุคโชวะนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับของ Masked Rider ยุคโชวะนะ แล้วก็มีของเกี่ยวกับยุชนไรเดอร์นะครับ ซึ่งภายในงานมีครบเลยนะครับ ตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง Rider J ถัดมานะครับก็จะเป็นชุดที่ใช้ถ่ายทำใน Masked Rider ของยุคโชวะนั่นเองนะครับ ก็มีตั้งแต่ วี หนึ่ง นะครับ จนถึง Masked Rider J นะครับ เรียกได้ว่าจัดมาแบบครบๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับยุคโชวะนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นยุคของเฮเซไรเดอร์นั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่คาเมนไรเดอร์คูกะนะครับ ไปจนถึงคาเมนไรเดอร์ จี โอ นั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนๆยุคเฮเซไรเดอร์รับรองได้เลยว่าเข้ามาชมแล้วก็จะเต็มอิ่มแน่นอน ถัดมานะครับก็จะเป็นในยุคเรวะนั่นเองนะครับ ก็มีตั้งแต่คาเมนไรเดอร์เซโร่วันนะครับ จนถึงคาเมนไรเดอร์ก็อตชาร์ดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเข็มขัด มาสไรเดอร์นะครับ ตั้งแต่ยุคเฮเซนะครับ ไปจนถึงยุคเรวะนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่คาเมนไรเดอร์คูกะนะครับ ไปจนถึงคาเมนไรเดอร์กาบุนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าโซนนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะครับ เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยจุใจแน่นอน หลังจากชมนิทรรศการเสร็จนะครับ ผมก็ได้มาที่ Mask Rider Cafe นั่นเองนะครับ ใครนะครับที่เป็นสายหวานสายซ่านะครับ ต้องมาลองนะครับ ซึ่งหนึ่งเมนูเนี่ยเขาก็จะแถมที่รองแก้วแบบสุ่มมาด้วยนะครับ ซึ่งทางผมเองก็จัดมา สี่ เมนูครับ สี่ สุ่มจุกๆครับ พอกลับมาถึงบ้านนะครับ ผมก็จะมาเปิดซองสุ่มทั้งหมดที่ได้มาจากงาน Exhibition นะครับ เริ่มจากการ์ดสุ่มที่ได้มากับตั๋วเข้างานนะครับ ใบแรกก็จะเป็น Kamen Rider Legend นั่นเองนะครับ แล้วก็ใบที่สองนะครับ เปิดออกมาก็เป็น Heisei Rider นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเปิดที่รองแก้วแบบสุ่มนะครับ เปิดออกมาสุ่มแรกที่ได้ก็คือ Kamen Rider Wizard นั่นเองนะครับ สุ่มที่สองครับ เปิดออกมาเป็น Kamen Rider Build นั่นเอง สุ่มที่สามนะครับ เปิดออกมาเป็น Kamen Rider จี โอ นั่นเองนะครับ และสุ่มสุดท้ายนะครับ สุ่มที่สี่ครับ เปิดออกมาเป็น Kamen Rider Fight นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปงานนะครับ ผมแนะนำเลยว่าต้องไปให้ได้เลยนะครับ